อ้าว小红帅，我那天看到他了，在问我是。
อ่าอยู่ฝั่งขวาใช่ค่ะใช่ อ่าใช่ค่ะหนูก็อยู่ตรงที่เขาจัดงาน ตอนที่อยู่ฝั่งไหนอะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนูเดินไป ไหนเนี่ย
不一定老板会对有。
อันนี้มัน บอกว่าใช่มันเหมือน
เอามา น้องเจมส์น้องเจมส์ น้องเจมส์ครับ
ย้ำกันอีกรอบนะคะในช่วงพิธีบวงสรวงของเรานะคะ เมื่อสักครู่เราขอความร่วมมือนะคะทุกๆคนแล้วว่าเดี๋ยวเราจะปิดเสียงโทรศัพท์มือถือร่วมกัน ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ทุกคนน่ารักมากเลย
第一会声音，我们要你们啊、小声音一下，可以拍照，但是你可以啊、小声音一下，谢谢。
น้องน้องหันไป
โรยตัวมาหรือเปล่า
เขามาจากทางไหน
ไข่ขึ้นมา
ข้างหน้าไม่ได้นะเดี๋ยวก่อนขวาแล้ว
เริ่มขึ้นนะคะ ก็คือฤกษ์งามยามดีของเราวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปด นาทีนะคะ
แต่แต่ละพระเอกกับน้องอบอุ่นของกูเอาอะไรปิด
สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่ได้ปิดเสียงโทรศัพท์เดี๋ยวเรารบกวนด้วยนะคะ
ไหนวะ
ตัวเอ็มน่ากลัวมากตัวเอ็มตัวเอ็มยิ้มน่ากลัว
เดินขึ้นมา เปิดอลังการมากเปิดเวอร์มาก
ถ่ายวิดีโอดูดิ
เย้ สวัสดีครับเออสวัสดีครับ สวัสดีครับต้อ
น้องเริ่มเริ่มแสงน้องยิงแบบมืดเลยอ่ะ มามา立刻走过去了，这个人速度太快了。刚刚走过那个鞋子。
เคยนะ
我刚刚是编掉的。
กล้าทำไมเคยเห็นวะ
ห้องเดินกลับมา
โอ้ย เห็นแล้ว
พี่ไปรอกัน
บอกได้ปะวะ ได้ปะได้ปะ
又又吸到我的手套，还是吸到？
เอา洗澡，
对对对，吸到我。
พูดได้ลูก หนึ่งชนะเย็นค่ะ
我不能吸到。
ย้ายไปอยู่
重要的是，重要的是
ออก
什么我是不会有。
เมื่อเรากินน้ำ
ไม่เห็นอะไรเลยนะ 可能只是被迷惑了。
โอเคเจอคนรู้จัก
女的也，女的也是伤害。他就没有。
เปิด
ไม่เลย
เปิด
แนะนำ
เปิดคือคน
เปอร์กับวิลลี่ป่ะ
วิลลี่อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็วิลลี่วิลลี่วิลลี่แล้วก็เหมือนแบบแล้ว
เปอร์
ขอโทษนะสิ่งที่เราเคยสร้างว่าถ่ายยังไง วันนี้คือ
女的
ขึ้นสิ
ติด
การ
ติด
เราได้
ใครเป็นที่
ชอบ
รอ
แก
อีกประมาณ แปด นาทีนะคะ เราจะเริ่มพิธี บวงสรวงนะคะ
โอ้เจ็บ
Approximately eighty minutes, the ceremony will start.
不重要，
And please
他们就可以了。
again, please mute your phone. And when you want to take a photo of the structure, please
มาก
take a like this and you can like, you can take a photo. Thank you. 现在我们要开始目的
被挡住我怎么拍摄的？
了，请你们坐好，不能再上下，请你们关好你的手机声音，谢谢。
你给我换个位置。我不知道为什么妈我我我真能骂我五七点，因为我看。 Sorry นะ 你们在干嘛？你们人嘴。
แต่เก่งแล้วก็ไม่ดีที่เขา
คือติดต่อ
ฝน คนลง ไม่หยิบหรอกินข้าว
土豆确实很白。
呃，是年糕很白，
<laughs> 土豆很黑。
年糕很白，照片也很白，真这样。
我跟你讲，土豆没有网子黑，网子那是真的黑。
อะไรอ่ะ
อีกประมาณ หก นาทีนะคะ พิธีของเราจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ อย่าลืมปิดเสียงโทรศัพท์นะคะ
Approximately six minutes, uh, the ceremony will start, and please, attention again, mute your phone while the ceremony begins. Thank you.
还有五分钟，我们要开始了，请你们关好你们的声音，谢谢。
这样可能关好关，这样可能关。
เดี๋ยวถ้าเราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมที่เราขอความร่วมมือนะคะ ไม่บังประตูทางเข้าสำนักงานเว้นไว้หนึ่งกระเบื้องตามที่เราสัญญา
请你们让开一下后
เขาจะ叫他中国
啊的门，
叫啥？曾泽阳，都叫曾 泽阳，年 糕叫赵曾泽阳，
谢谢。And please step back one step
对，
while the ceremony begins.
叫赵天宇。
好想知道他们镜头前面。
这就是这个人，就是
他们是投资方啊，东方基的背后老板。
真的。
对啊。剧组都是就分兵半个公，一个公司都是他的公司。经常过。
不会，要不然他们都会。
这老板。
เขายี่สิบมองคนที่กูกูกูสิใส่ตัว
ตลกนี่
特别是不
G E M
มองไม่เห็นเลย
那那 G E M
โหดมากไม่ข่าวจริงคน
จริง K E N G 吧？谁是Jam？
ไปก่อนได้ใครยังไม่รู้เลย
เจมีไนน์ กล้องมันไหล 那就是 G E M 是 Jam。
ไม่ได้ไหลไม่เห็นเลย
他能他能笑吗？可以笑吗？哦。
เย้
我为什么不能看这边的？
真的很一致，他们的脸都很皮肤好，没有一个一每个都老爽。嗯。好可爱呀！是吗？
สองอ่ะ
ประมาณ
อันนี้ไม่ใช่เสียงสองนะเสียงสี่
因为他挺多人。
我也是后来就是钱。
你别说这么
没有。
ต้อง
มันมือสั่นทำปากสูง
เจ๊เจ๊หยุดก่อนเจ๊ไม่นอน ไปโทษโทษโทษ กล้องเราเป็นค่ะสูงเกินไป แรงมาก
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
โนค่ะโทษขอนะ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
เจมส์มอง center ได้เลยนะคะ ขออนุญาตกล้องหลักก่อนนะคะ พี่เสื้อดำนะคะ จริงๆวันนี้นะคะ ช่วงเช้ามีฝนโปรยปลายมานิดๆหน่อยๆนะคะ พอให้อากาศเย็นในช่วงที่ทำพิธีเนี่ยอากาศคือโปร่งใสถึงขั้นอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่มาร่วมให้กำลังใจนะคะ ตั้งแต่บางท่านมาตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะเราเจอกันในช่วงประมาณหกโมงเช้ากันแล้วนะคะ
แบบอุ้ยขอแบบ
เดี๋ยวหลังจากการถ่ายภาพนะคะย้ำกันอีกครั้งนักแสดงนะคะและทีมงานนะคะนั่งพักอยู่ในเต็นท์ก่อนได้แล้วเดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนที่ backdrop ได้เลยนะคะ
บอกว่าน้องอ๋อ
ขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่จุด backdrop ได้เลยนะคะ ขอ ขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่จุด backdrop ได้เลยนะคะ สำหรับแฟนคลับนะคะเรายังไม่อนุญาตนะคะให้เข้ามาตรงจุดนี้นะรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่ฝนจะสอบถามให้เรื่อยๆนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวขอเชิญคุณวีวีนะคะแจกซองอั่งเปาให้กับพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยค่ะ
ยิมมันดื้อจริงๆ ดื้อมากอ่ะ ไม่ดื้อธรรมดาโคตรดื้อ
อ่า ไม่ตะกี้นะคะอากาศร้อนเหมือนพวกพี่จะหมดแรงแต่พออั่งเปามามีแรงทันที
อยากอยากแซวเตอร์รอนไปเป็นแฟนให้หน่อยเล่นมุกนี้ได้ มุกหนู มุกหนู
ขอร้องอย่า
ขโมยทุกคนมุก ตั้งแต่เล่นมุกวันนั้นมุกนี้ก็คือแบบทุกคนเล่นเยอะมากอะ เฮ้ยแต่อ๋อ เออบอกว่าอะไรมุกนี้เห็นเล่นทุกรอบ จะเล่นกับบอส
มีใครยังไม่ได้อ่างเปาไหมคะ มีใครพอจะแบ่งปันให้ผลได้ไหมคะ เงียบ <laughs> พี่พี่ค่ะ มีใครยังไม่ได้ชาไข่มุกไหมเอ่ย ชาไข่มุก อยู่ด้านนี้นะเรียกโอนหนูเห็นชัดเจนเลยค่ะ <laughs> อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเชิญ เดี๋ยวเราจะเชิญคู่แรกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญนักแสดงนะคะ แล้วก็ครูก้าวนะคะ ที่ backdrop ได้เลยค่ะ ขอเชิญนักแสดงทุกท่านนะคะ และผู้กำกับนะคะครูก้าวนะคะ ที่ backdrop ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้สัมภาษณ์นะคะกับพี่ๆสื่อมวลชนก่อนค่ะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เสร็จนะคะ ก็จะมีการเก็บภาพนะคะต่างๆนะคะ ตามลำดับขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุกอยู่ไหนคะสุก วายสุกวายค่ะ ขอเชิญหาส่วนที่จุด backdrop ด้วยนะคะ สุกกับวายนะคะสุกอยู่ตรงจุด backdrop นะคะ
ชิบหายแล้ว